ผู้ชายเจ้าชู้มักจะแพ้ทางให้ผู้หญิง 3 ประเภทนี้ ใครๆก็บอกว่าผู้ชายเจ้าชู้นั้นหยุดยาก แต่ว่ามันก็จะมีผู้หญิงบางประเภท ที่ผู้ชายเจ้าชู้พอได้เจอแล้วก็ถึงกับไปไม่เป็นเหมือนกัน 1. ผู้หญิงที่สตรองพึ่งตัวเองเป็น ผู้หญิงที่ดีไม่ว่าใครก็คงชอบ แต่ถ้าเราอยากเป็นผู้หญิงที่ผู้ชายเจ้าชู้แพ้ทางให้ สิ่งที่เราต้องมีเลยก็คือความสตรองค่ะ เพราะผู้หญิงที่สตรองเขาจะสามารถพึ่งพาตัวเองได้ เหล่าผู้ชายเจ้าชู้ก็จะรู้สึกว่ามันท้าทายดี และน่าดึงดูดได้มากกว่าผู้หญิงทั่วๆไป ที่ดูง่ายๆและยอมเขาไปซะทุกเรื่อง เพราะฉะนั้นเรามาสร้างคุณค่าให้ตัวเองกันเถอะค่ะ 2. ผู้หญิงมีความเป็นธรรมชาติมักจะมีเสน่ห์ เพราะความเป็นธรรมชาติคือเสน่ห์ของผู้หญิงที่น่าค้นหา และดูน่าสนใจ มันจึงทำให้ผู้ชายเจ้าชู้นั้นต้องแพ้ทาง และจะทำให้เขาไม่สามารถละสายตาไปจากคุณได้เลย ผู้ชายเหล่านั้นพวกเขาเคยผ่านผู้หญิงมาหลากหลายรูปแบบ แล้วถ้าเธอเสแสร้งไม่เป็นตัวของตัวเอง จะบอกไว้เลยว่าเขามองออกค่ะ และเขาพร้อมจะโบกมือลาในทันที ในเมื่อเราอยากให้ผู้ชายเหล่านั้นหันมาสนใจ เราก็ต้องรู้จักบริหารเสน่ห์ บริหารบุคลิกให้ดูน่าค้นหา แล้วสิ่งดีๆเหล่านั้นมันจะตามมาเองค่ะ 3. ผู้หญิงฉลาดที่เข้าใจธรรมชาติของผู้ชายเจ้าชู้ เพราะผู้ชายเหล่านี้มักจะแพ้ทางให้กับผู้หญิงฉลาดและเข้าใจธรรมชาติของผู้ชาย ผู้หญิงแบบนี้ฉลาดที่จะมองข้ามปัญหาเรื่องเล็กๆน้อยๆ ผู้ชายเจ้าชู้จะหูตาไว ถ้าเรามองข้ามเรื่องพวกนี้ไปได้ ก็จะทำให้ผู้ชายเจ้าชู้รู้สึกว่าเราเข้าใจเขาดี แล้วเขาก็จะรู้สึกสบายใจไม่อึดอัดเวลาอยู่กับเรา พวกผู้ชายเจ้าชู้มักจะถูกดึงดูดโดยผู้หญิงที่เป็นที่สุดสักทาง อย่างเช่น น่ารักที่สุด สวยที่สุด ฉลาดที่สุด แต่ก็ใช่ว่าที่กล่าวมานี้จะสามารถอยู่ผู้ชายเจ้าชู้ได้ทุกคนหรอกนะคะ ถ้าเรารู้ว่าเขาเจ้าชู้ เราเองก็ไม่ควรเข้าไปยุ่งกับเขาตั้งแต่แรก เพราะสุดท้ายแล้วเรานี่แหละที่จะเป็นฝ่ายต้องเจ็บเอง ผู้ชายเจ้าชู้มักจะแพ้ทางให้ผู้หญิง 3 ประเภทนี้ ใครๆก็บอกว่าผู้ชายเจ้าชู้นั้นหยุดยาก แต่ว่ามันก็จะมีผู้หญิงบางประเภท ที่ผู้ชายเจ้าชู้พอได้เจอแล้วก็ถึงกับไปไม่เป็นเหมือนกัน 1. ผู้หญิงที่สตรองพึ่งตัวเองเป็น ผู้หญิงที่ดีไม่ว่าใครก็คงชอบ แต่ถ้าเราอยากเป็นผู้หญิงที่ผู้ชายเจ้าชู้แพ้ทางให้ สิ่งที่เราต้องมีเลยก็คือความสตรองค่ะ เพราะผู้หญิงที่สตรองเขาจะสามารถพึ่งพาตัวเองได้ เหล่าผู้ชายเจ้าชู้ก็จะรู้สึกว่ามันท้าทายดี และน่าดึงดูดได้มากกว่าผู้หญิง